เรื่องเรือนจำ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภเรือนจำตรัสพระธรรมเทศนานี้ ดังได้สดับมาในกาลครั้งหนึ่ง พวกราชบุรุษนำพวกโจรผู้ตัดช่องผู้ปล้นในหนทางเปลี่ยว และผู้ฆ่ามนุษย์เป็นอันมากทูลเสนอแด่พระเจ้าโกศลแล้ว พระราชารับสั่งให้จองจำโจรเหล่านั้นไว้ด้วยเครื่องจองจำคือเครื่องจองจำคือเชือก และเครื่องจองจำคือตรวนทั้งหลาย พวกภิกษุชาวชนบทแม้มีประมาณ30รูปแลใครจะเฝ้าพระศาสดา มาเฝ้าถวายบังคมแล้วในวันรุ่งขึ้นเที่ยวไปในกรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาตไปถึงเรือนจำเห็นโจรเหล่านั้นกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปเฝ้าพระตถาคตเจ้าในเวลาเย็น กราบทูลถามว่าพระเจ้าค่ะวันนี้พวกข้าพระองค์กำลังเที่ยวไปบิณฑบาตเห็นโจรเป็นอันมากในเรือนจำถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำคือเป็นต้น เสวยทุกข์มากพวกเขาย่อมไม่อาจเพื่อจะตัดเครื่องจองจำเหล่านั้นหนีไปได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขึ้นชื่อว่าเครื่องจองจำชนิดอื่นที่มั่นคงกว่าเครื่องจองจำเหล่านั้นมีอยู่หรือหนอ พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเครื่องจองจำเหล่านั้นจะชื่อว่าเครื่องจองจำอะไร ส่วนเครื่องจองจำคือกิเลสกล่าวคือตัณหาในสวิญญาณกทรัพย์และอวิญญาณกทรัพย์ทั้งหลายมีทรัพย์คือข้าวเปลือกบุตรและภรรยาเป็นต้น เป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงกว่าเครื่องจองจำคือเป็นต้นเหล่านั้น ด้วยอันคูณด้วยร้อยคูณด้วยพันคูณด้วยแสน แต่โบราณกับบัณฑิตทั้งหลายตัดเครื่องจองจำนั่นแม้ชนิดใหญ่ที่ตัดได้ยากด้วยประการดังนี้แล้วเข้าสู่ป่าหิมพานต์บวชดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดแล้วในตระกูลคฤหบดีตกยากตระกูลหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์นั้นเจริญวัย บิดาได้ทำกาละแล้วพระโพธิสัตว์นั้นทำการรับจ้างเลี้ยงมารดาต่อมา มารดากระทำนางกุลธิดาคนหนึ่งไว้ในเรือนเพื่อพระโพธิสัตว์นั้น ผู้ไม่ปรารถนาเลย ในการต่อมาก็ได้กระทำกาละแล้ว ฝ่ายภรรยาของพระโพธิสัตว์นั้นตั้งครรภ์แล้วพระโพธิสัตว์นั้นไม่ทราบว่าครรภ์ตั้งขึ้นเลยจึงกล่าวว่า นางผู้เจริญหล่อนจงทำการรับจ้างเลี้ยงชีพเถิดฉันจักบวช นางกล่าวว่า นายครรภ์ตั้งขึ้นแล้วแก่ดิฉันมิใช่หรือเมื่อดิฉันคลอดแล้วท่านจักเห็นทารกแล้วจึงบวช พระโพธิสัตว์นั้นรับว่าดีละ ในการแห่งนางคลอดแล้วจึงอำลาว่า นางผู้เจริญหล่อนคลอดโดยสวัสดีแล้วบัดนี้ฉันจักบวชละ ทีนั้นนางกล่าวกับพระโพธิสัตว์นั้นว่าท่านจงรอเวลาที่ลูกน้อยของท่านหย่านมก่อน แล้วก็ตั้งครรภ์อีก พระโพธิสัตว์นั้นดำริว่าเราไม่สามารถจะให้นางคนนี้ยินยอมแล้วไปได้เราจะไม่บอกแก่นางละจากหนีไปบวช ท่านไม่บอกแก่นางเลยลุกขึ้นแล้วในส่วนราตรีหนีไปแล้ว ครั้งนั้นคนรักษาพระนครได้จับท่านไว้แล้วท่านกล่าวว่า นายข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นผู้เลี้ยงมารดาขอท่านทั้งหลายจงปล่อยข้าพเจ้าเสียเถิด ให้เขาปล่อยตนแล้วพักอยู่ในที่แห่งหนึ่งแล้วเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษียังอภิญญาและสมาบัติให้เกิดแล้วเล่นฌานอยู่ท่านอยู่ในที่นั้นนั่นเองเปล่งอุทานขึ้นว่า เครื่องผูกคือบุตรและภรรยาเครื่องผูกคือกิเลสอันบุคคลตัดได้โดยยากชื่อแม้เห็นปานนั้นเราตัดได้แล้ว พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะทรงประกาศอุทานที่พระโพธิสัตว์นั้นเปล่งแล้ว ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า เครื่องจองจำใด เกิดแต่เหล็ก เกิดแต่ไม้ และเกิดแต่หญ้าปล้อง ผู้มีปัญญาทั้งหลายหากล่าวเครื่องจองจำนั้นว่าเป็นของมั่นคงไม่ ความกำหนัดใดของชนทั้งหลายผู้กำหนัด ยินดียิ่งนักในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลาย และความเยื่อใยในบุตร และในภรรยาทั้งหลายใด นักปราชญ์ทั้งหลาย กล่าวความกำหนัดและความเยื่อใยนั้นว่า เป็นเครื่องจองจำอันมั่นคง มีปกติเหนียวลง อันหย่อนแต่เปลื้องได้โดยยาก นักปราชญ์ทั้งหลายตัดเครื่องผูกแม้นั่นแล้ว เป็นผู้ไม่มีใยดี ละกามสุขแล้วบวช ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล